สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับมีรอก Shimano นะเป็นตระกูล Stella นะเป็นขนาดเบอร์ สองพันห้าร้อย เอส นะครับตัวนี้เป็นปี ศูนย์เจ็ด นะครับปีค่อนข้างลึกและเก่ามากนะครับรุ่นนี้นะครับแต่โดยรวมนะครับรอกมาสภาพก่อนล้างนะครับ มีอาการหมุนหนืดนะครับหน่วงเลยนะครับเกิดจากตัวแผ่น washer นะครับแผ่นชุดแผ่น shim นะครับ ลองเฟืองไดมานะครับมีอาการ ลองมาหลายแผ่นแล้วก็หนาด้วยนะครับตรงจุดนี้ผมแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ เรียงแผ่น shim ให้ใหม่แล้วก็แก้ไขเรื่องระบบจาระบงจาระบีนะครับมาทีแรกมีอาการหมุนหนืดหน่วงเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับไหลลื่นดีนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบไหลลื่นปื๊ดเลยนะครับดีกว่าเก่าแต่ก็หมุนดีกว่าเก่านะครับรอกอาจจะมีเสียงหอนบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับเพราะลูกปืนบางลูกนะครับเริ่มมีอาการหอนหน่อยนะครับแต่โดยรวมก็ยังหมุนถือว่าเนียนดีนะครับโดยรวมดีกว่าเก่านะครับมาทีแรกมีหมุนหนืดเลยนะครับเพราะว่าจาระบีใส่มาเบอร์หนืดแล้วก็เยอะมากนะสำหรับตัวจาระบีนะครับตรงจุดนี้แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับตัวรอก body นะครับสวยมากนะครับสำหรับตัวเบาะรอกนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับสมบูรณ์เลยนะครับถอดล้างให้เรียบทุกจุดนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะตัวเกลียวแขนใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัว knob นะครับตัว knob ตัวปืนประคองแกน knob ไหลลื่นดีนะครับ ตรงจุดนี้ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับรุ่นนี้ดัง ปกติดีนะครับส่วนตัวลูกปืนประคองแกนนะครับแกน spool นะครับไหลลื่นดีนะระบบ แกน spool ไหลลื่นปกติดีเลยนะครับส่วนตัวผ้าเบรกนะครับเป็นเบรก สักหลาดนะครับมีทั้งหมดหนึ่งแผ่นนะครับ ตัวจานกดผ้าเบรกก็สมบูรณ์ดีนะตัวผ้าเบรกก็มีอาการเริ่มบางๆตามอายุการใช้งานนะครับโดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับใส่จาระบี Smooth Drag ของค่าย Shimano ให้เรียบร้อยนะสำหรับตัวระบบเบรกนะครับตรงจุดนี้ จุดต่อมานะครับลูกปืน line roller นะครับตรงจุดนี้นะครับลูกปืน line roller ก็หมุนเลื่อนเนียนดีนะครับแต่ส่วนชุด line roller นะครับตัวร่อง line roller นะครับมีอาการสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับเดี๋ยวส่งผลให้อาจจะเวลาเก็บสายอาจจะมีเสียงหอนของตัวร่อง line roller อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับเพราะตัวร่อง line roller เริ่มมีอาการบาดมานะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับแจ้งว่าให้ทราบแค่ว่าเวลาเก็บสายอาจจะมีเสียงหอนของตัวชุด line roller บ้างนะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะเป็นระบบสปริงโชคนะครับทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ มีสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับโดยรวมก็อยู่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีนะสำหรับตัวลูกปืนนะครับแต่ตัวปืนอ่า anti นะครับมีอาการหมุนเสียงหอนนะครับอ่าทีแรกที่มีหมุนอ่าไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าใส่จาระบีมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเลยส่งผลให้ไม่อ่าหมุนไม่ค่อยมีเสียงหอนนะครับแต่เรื่องเสียงหอนไม่ได้ดังถึงน่าเกลียดนะนะครับอาจจะมีดังบ้างนะครับแต่ไม่ได้ถึงน่าเกลียดแต่เรื่องแรกกับความลื่นมานะครับลื่นดีกว่าเก่าเลยนะของเดิมนะครับหมุนหน่วงหนืดมากนะครับ ตรงจุดนี้ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะสำหรับระบบการติดกลับนะครับจุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับก็มีสึกหรอตามอายุการใช้งานโดยรวมก็อยู่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับหมุนเนียนเลยนะครับสำหรับรอกปีค่อนข้างลึกแต่ถือว่าเฟืองก็อยู่สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดก็หมุนเลื่อนเนียนดีนะครับอาจจะมีบางลูกนะครับมีบางเล็กๆน้อยๆนะครับตามอายุการใช้งานนะครับเริ่มมีเสียงหอนบ้างมีหมุนขึ้นมือเบาๆบ้างนะครับโดยรวมก็ อยู่สัก แปดสิบห้า รอกนะครับรอก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงจุดนี้แก้ไขตามที่ผมแจ้งไปแต่แรกนะครับเรื่องแผ่น shim washer อาจหนุนให้ใหม่เลี้ยงให้ใหม่นะครับมาที่แรกชิดเกินนะครับทำให้เรื่องหมุนหนืดด้วยแล้วก็ทำให้เฟืองไปขบค่อนข้าง แน่นเกินนะครับตรงจุดนี้แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับหมุนลื่นดีแล้วนะครับตัวนี้ใช้ของ Shimano นะครับ สำหรับใส่เฟืองเกียร์ ดี จี ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง นะครับใช้ควบคู่กันไปนะครับสำหรับจุดขยับกับใส่เฟือง pinion เฟืองไดนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของตัวเรียงสายนะครับเฟืองตัวหนอนเขาไฟแล้วก็ชุดเฟืองขับเฟืองตัวหนอนนะครับลูกปืนประคองแกนเฟืองตัวหนอนก็ไหลลื่นดีนะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลง smooth เลยนะตรงจุดนี้นะครับ โดยรวมนะครับรอกก็กลับมาสมบูรณ์ดีนะครับอาจจะมีหมุนแห้งๆเบาๆนะครับมีเสียงนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับรอกนะครับไหลลื่นดีกว่าเก่าแล้วนะครับ เรียบร้อยดีครับสวัสดีครับ